คุณว่ามีเหตุผลอะไร ที่ทำให้ชายแก่อายุ 86 ต้องตื่นแต่เช้า เตรียมกระติกน้ำซุป สะพายซอสองสาย เดินออกจากบ้านกว่า 20 กิโลเมตร เพื่อไปเล่นเพลงบนเนินเขา แกทำแบบนี้ทุกวัน เป็นเวลากว่า 30 ปีมาแล้ว ปู่ชิวให้สัญญากับภรรยาว่า จะทำน้ำซุปให้เธอทานทุกเช้า และจะเล่นเพลงที่เธอชอบให้เธอฟังไปตลอดชีวิต นั่นคือเรื่องของปู่ชิว สำหรับคุณ ลองถามตัวคุณเองดูไหมว่า คุณดูแลคนที่คุณรักมากแค่ไหน
ไทยประกันชีวิต